สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เอ่อบนแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้น้ำบาดาลนะครับผมแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการทำงาน นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน ตรงนู้นจะเป็นโรงขาวๆนั่นก็คือโรงเพาะกล้านะครับผม ส่วนด้านข้างๆโรงเพาะกล้าก็จะเป็นเอ่อผักสลัดนะครับ ก็จะมีหลากหลายชนิด green oak red oak mini cos cos อะไรต่างๆ จะอยู่ตรงนั้นด้านนั้น ชู นี่ก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆสวนหมดเลยครับ ส่วนอันนั้นบ้านพักรักโลกเออเป็นบ้านพักที่ผมนอนนะครับเนี่ย และนี่เป็นบ้านของทีมงานเขาทำอะไรอยู่นะ เพราะอะไรอะครับเนี่ย แล้วก็บรรยากาศฟิวเขานะครับ พาไปชมต่อ ตรงนี้เป็นเออเรากำลังก่อสร้างธนาคารดินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนี้ยาวๆไปเลยก็จะเป็นโซนโซนผัก ทางด้านนั้นจะเป็นเออแปลงดินที่ปลูกดอกไม้นะครับผมที่เราทำเป็นเลขเก้านะ อันนี้ก็เป็นโซนผักสวนครัว ไม้เลื้อยผักต่างๆ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มโซนต่างๆครับ ห้องน้ำ แล้วก็เออ โซนสัตว์ ต่างๆในวัฏจักรของเราครับอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะได้เปิดให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวชมกันนะครับ การก่อสร้างที่นี่ก็ดำเนินมาเออหลายปีอยู่เหมือนกันครับ หลายๆคนก็เริ่มเหนื่อย เริ่มท้อแต่ว่า ขอให้สู้ต่อไปนะครับผม <laughs> เออ เพื่อเชื่อมโยงแล้วก็สร้างคุณค่าต่างๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ